มา
เอายัง หมวกกันน็อกนะครับ ของสเปคข่าว
แม่น
นี่ครับสเปคข่าวนะครับสเปคข่าวสเปคข่าว ไฟเตอร์ แว่นสองชั้นนะครับแว่นสองชั้น แว่นสองชั้น สองชั้นมีสองสี แล้วก็มีสองใบผลิตสองใบนะครับ หมดแล้วหมดเลยผลิตสองใบ ลายใหม่ หมดแล้วหมดเลยนะครับ สองชั้น โอ้สวยว่ะเสียนะ
อืมอืมใช่
สองชั้น ถูกๆแปดร้อยยี่สิบบาทครับ ลายใหม่ลายใหม่ ไฟเตอร์แว่นสองชั้น แว่นสองชั้นนะครับ มีแค่สองใบ
อืม
ผลิตสองใบ ผลิตสองใบ หมดแล้วหมดเลยผลิตแค่สองใบนะครับ หมดแล้วหมดเลย สวย ผลิตสองใบ พอเสียพอ มันมีแค่สอง